ลูกจ้างตบหน้าตัวเองในที่ประชุม ตบ 2-3 ครั้งเลยนะคะ แล้วก็มีการตบโต๊ะใส่คนอื่นด้วย แล้วคุณเป็นถึงผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะ เงินเดือน 270,000 กว่าบาทเลย นายจ้างก็มีการเลิกจ้างนะคะ ด้วยเหตุผลนี้แหละ คุณควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ทำให้เพื่อนร่วมงานรู้สึกอึดอัดใจ เมื่อนำมาเป็นเหตุในการเลิกจ้าง จะถือเป็นการเลิกจ้างที่เป็นธรรมหรือเปล่าพลอยสรุปให้ฟังค่ะศาลฎีกานะคะ ก็เห็นว่าเขาเป็นผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อรับผิดชอบในเรื่องของการซื้อวัตถุดิบมาผลิตสินค้า ถือเป็นขั้นตอนการผลิตสินค้าที่สำคัญ การที่เขาไม่ควบคุมอารมณ์ตัวเองนะคะ ย่อมทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยอึดอัดใจ ส่งผลโดยตรงในการทำงานที่เขารับผิดชอบ ขาดประสิทธิภาพนะคะทำให้การประสานงานกับหน่วยงานอื่น ขาดประสิทธิภาพไปด้วยทำให้การผลิตเป็นไปอย่างล่าช้า เป็นเหตุให้ธุรกิจของนายจ้างเสียหายได้ ดังนั้นเลิกจ้างด้วยเหตุนี้ ก็ถือว่าเป็นการเลิกจ้างที่เป็นธรรมนายจ้างไม่ต้องจ่ายค่า